สวัสดีครับทุกท่าน การที่เราปลูกบอนสีเป็นธรรมดานะครับผมบางครั้งเขาก็เกิดปัญหานะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับผมเราจะมานำเสนอการแก้ปัญหาของบอนนะครับผม นี่คือบอนสีนาคราชนะครับผมที่ผมทำฟอร์มกอไว้นะครับผม วันนี้นะครับผม เพิ่นออกดอกแล้วนะครับผมปรากฏว่า เป็นต้นที่แก่เต็มที่แล้วนะครับผมทุกท่าน นี่ครับจากหัวเดียวนะครับผมตอนนี้นะครับกลายเป็นเกือบ10หน่อเลยนะครับผมทุกท่านซึ่ง วันนี้นะครับผมมดขึ้นนะครับผมทุกท่านมดขึ้นทำรังก็เลยจับแช่น้ำนะครับผมปรากฏว่าเพิ่นก็ยังอยู่ในดินอีกอยู่นะครับผมทุกท่าน จะทำการแยกหัวออกมาเนื่องจาก เขากัดหัวนะครับผมจนก่อนหมดนะครับผม นี่ครับโดยที่ผมรื้อดูนะครับผมตรงนี้นะครับจะมี รอยมดแทะนะครับผมเนาะ ตรงบริเวณหัวของเขานะครับผมซึ่ง ตรงจุดนี้นะครับก็น่าเสียดายพอสมควรนะครับแรกๆผมว่าจะทำให้เขาเป็นกอใหญ่นะครับแต่วันนี้นะครับผมเราต้องตัดสินใจ รื้อออกมานะครับผมถ้าลักษณะมดขึ้นอย่างนี้นะครับผม ลองจับแช่น้ำดูก่อนนะครับอย่าใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่ายา ไล่มดฉีดนะครับผมเนื่องจากเดี๋ยวต้นไม้เราจะยุบหรือว่าตายไปนั่นเองนะครับผมท่าน วันนี้จะทำการรื้อมาให้ทุกท่านดูไปด้วยกันนะครับผม พอรื้อออกมาก็จะเห็นว่ารากของเขานะครับเริ่มเดินเกาะบริเวณข้างกระถางแล้วนะครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยมีมดนะครับผมทำรังอยู่นะครับผมก็เลย ทำการ วันนี้จะทำการแยกหัวโดยการผ่าหัวแบบเป็นชุดนะครับผมท่านจะโบแยกทีละต้นนะครับผมบอนสีนาคราชต้นนี้นะครับผมคงจะจำกันได้นะครับที่เป็นหัวแตกๆนะครับผมทำรีวิว หรือว่า ทำการสาธิตเรื่อยๆนะครับผมทุกท่าน ซึ่งบริเวณนี้นะครับผมก็เริ่มมีหน่อแทงขึ้นเพิ่มอีกอยู่นะครับผมหนึ่งหน่อนะครับลักษณะมดขึ้นแบบนี้นะครับผมเราทำการล้างเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับล้างไปเรื่อยๆนะครับผม พอล้างหัวออกมานะครับผมจะเห็นว่าหัวผุพอสมควรนะครับผมเนื่องจาก มดทำรังนะครับผมจะทำให้เกิดความเสียหายตรงนี้นะครับผมทุกท่าน ตรงบริเวณนี้เราแกะออกเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเป็นการฟื้นฟูใหม่นะครับผมทุกท่านเพราะว่า ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับมดอาจจะแทะหัวของเขานะครับผมจนเสียหายหรือว่าเน่าไปในที่สุดนะครับอาจจะทำให้เรา เสียดายนะครับผมเราจงทำใหม่เลยนะครับผม บริเวณหัวฝั่งนี้นะครับผมทุกท่านปรากฏว่าตอนนี้นะครับผมเขา สร้างหัวใหม่นะครับผมเป็นฐานหัวรูปแบบใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ผ่า ติดหัวให้เยอะที่สุดนะครับผมเนาะเพื่อเป็นการ ให้เขาสร้างหัวไปวิธีการก็คือ เราผ่าแบ่งหัวออกไปเลยนะครับผมทุกท่านบ่ต้องแยกทีละต้นนะครับผม ทำแบบนี้นะครับผมเขาจะได้ ชุดหัวไปเลี้ยงตัวเขาด้วยนะครับผมทุกท่านนี่ครับผ่าออกไปใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับพอดีมีจังหวะรอยแตกของเขาพอดีนะครับผมผ่าใกล้ๆกันเลยนะครับผม นี่ครับ ส่วนวิธีการปลูกก็ง่ายมากนะครับผมเพียงเรา ยกต้นเขาไว้แบบนี้นะครับผมเนาะแล้วค่อย หย่อนดินลงไปรอบๆนะครับผมจะทำให้ ได้รากบัวพับนะครับผมทุกท่าน มดนี่ก็เป็นปัญหาสำคัญหนึ่งนะครับผมที่เราควรระวังนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเวลาเขาขึ้น ต้นบอนแล้วนะครับผมต้นบอนเราจะชะงักนะครับผมเนาะจะบ่โตนะครับเนื่องจากเพิ่นจะคอยกัดกินน้ำเลี้ยงนะครับผมทุกท่านหรือว่ากัดกินตรงบริเวณหัวเพิ่นนะครับผมจะทำให้บางต้นนั้นถึงกับ ลงหัวนะครับผม แล้วก็ต้นเปื่อยไปก็มีนะครับผม นี่ครับเหมือนเดิมนะครับผมเนาะพอเว้นไว้ประมาณสัก 2-3 วันนะครับผมให้แผลเขาหมาดๆนะครับผมเนาะเดี๋ยวค่อยกบอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือว่าใครอยากทำการกบเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าตรงจุดนี้อย่ากดให้แน่นนะครับผมทุกท่านแค่โรยๆ ให้น้ำผ่านได้นะครับผมทุกท่านตรงนี้ก็หัวเพิ่นจะบ่เน่านะครับผมทุกท่านนี่ครับ นี่โรยๆเฉยๆนะครับผมบ่ต้องกดลงแบบนี้นะครับผม ถ้าใครอาจจะเปิดปากแผลไว้ก็ได้นะครับผมทุกท่านเนื่องจากให้แผลเขาแห้งก่อนนะครับผมนี่ครับทำการ เดี๋ยวค่อยทำการกบอีกทีนึงนะครับผมทุกท่านเพราะว่าให้เพิ่นสมานแผลเพิ่นก่อนนะครับผมอันนี้เป็น เทคนิคเฉพาะ ทางสวนเรานะครับผมทุกท่านอันนี้เราก็ได้ บอนสีฟอร์มกอแล้วไปตั้งบริเวณใหม่นะครับผมทุกท่านบริเวณที่มีมดอยู่เราก็ควรหลีกเลี่ยงไว้นะครับผม ส่วนหัวของเขานะครับที่เหลืออยู่นะครับผมเราทำการแยก หน่อนี้ออกเลยนะครับผมทุกท่านแล้วค่อย ทำการล้างหัวนะครับที่ผุๆออกนะครับผม ผ่าให้ติดเนื้อเยอะๆหน่อยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับส่วนหัวของเขานะครับล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำการผ่าเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับการเกิดปัญหานั้นท่านอย่าได้กลัวนะครับผมยิ่งเกิดปัญหาถ้าเราแก้เป็นนะครับยิ่งได้ต้นเพิ่มนะครับผมทุกท่านถ้าท่านใดแก้ไม่ทัน ท่านจะเสียต้นไม้ไปนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครเห็นไอเดียนี้ จะไปทำตามก็ได้นะครับผมทุกท่านลองทำดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมถึงตรงนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ